ครับผมทักทายตอนเช้า วันอาทิตย์ <laughs> อ่าสูดอากาศ อันบริสุทธิ์ครับ ตอนเช้าๆตื่นเช้าได้เวียกหลายเตียนตื่นสายนี่ได้เวียกหน่อยพ่อแม่ว่า ครับ ออกมาแต่หน้าแต่เช้ามื้อนี้ เช้าวันอาทิตย์ครับผม มาเลาะมาเบิง นี่แหละครับเมื่อวานพาลูกชายมาตัดหญ้าคันแท่คันคู่ นี่พี่น้อง หญ้ามันหลายครับหญ้ากำลังขึ้นหลาย ตัดไว้ บ่ตัดก็ บ่เป็นตะเดินตะย่างมาดูแล เขาที่เฮาหว่านเฮา ทำไว้ครับ เนี่ยเมื่อวานลูกชายก็เฮ็ดได้สำนี้มาค่ำๆครับมา เวลาหน่อยๆ นี่ครับ คือวิถีชีวิตของชาวนา เฮ็ดนาครับ ฝนมาก็บ่ทันได้หงน้ำดอกพี่น้องเอ้ย ทางบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา ก็น้ำหลายเป็นบาง บ้าน บ้านสังแป้นนี่ยังยังบ่หลายครับยังบ่ ยังบ่พอ ไปทางบ้าน นางงัวโคกสีไข่พุ่น น้ำหลายครับน้ำเต็มให้หน้าพุ่น แต่สังแป้นบ่ค่อยมีครับน้ำ ยัง ยังบ่หงหน้า นี่ครับ ป้ายางเลาะ ก็เลาะไปเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับนี่ว่างๆเบิ่งๆบ่ค่อยงามดอกครับอัน ออกห่างๆ <laughs> เออสิได้กินได้ทานส่ำใดก็ ต้องเอาเวลาพิสูจน์ครับ บ่มีแนวฝากแนวหยังก็ พามา เบิ่งหน้าเนี่ยครับ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ครับนี่คือ วิถีชีวิตของชาวบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร เฮ็ดนาปีเป็นหน้าวานครับผม เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดนาปังเพิ่นหว่าน นี่นาปีก็ได้หว่านคือเพิ่น ก็ดีอยู่ครับตอบโจทย์ได้ดีอยู่ นี่ครับ กำลังแท่งต้นกล้าขึ้นมาแท่งยอด น้ำกำลังมีครับ ลองปองแปงฝนกับบ่แห้ง <coughs> ถึงแห้งก็บ่ทันห่วงคักครับเพราะว่าดิน ดินเพิ่นแห้งหลาย เช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ย่างเบิ่งไร่เบิ่งนา สิได้เข้าบ้านคือเก่าครับ ไปทำบุญจังหัน เข้าวัด <laughs> บ่จำเป็นก็บ่อยากหยุดครับบ่อยากหยุด ต้องไป ขวนขวายไป บุญครับนี่คือวิถีชาวพุทธ พี่น้องก็ ทำบุญใส่บาตรไว้ครับ ตื่นเช้ามา ชาวพุทธเฮาดีครับตื่นเช้า เตรียมจัดหาอาหาร ข้าวเหนียวหนึ่งเตรียมตัวใส่บาตรครับ บ่ได้ไปวัดก็ใส่บาตรหยาดน้ำ ประมาณนี้ครับ เพิ่นก็รอใส่บาตรเป็นแถว พระสงฆ์ก็เดินบิณฑบาตตอนเช้าๆ เข้ามาก็อนุโมทนา มาฮอดวัด พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วก็แม่น ญาติธรรม เฮานี่แหละครับ ได้ แบ่งปันกันกิน หาข้าวสู่กันกินประมาณนี้ครับ <laughs> เออ นี่คือ ไปทำบุญจังหัน พิธีกรรมของเพิ่นประมาณนี้ครับ นี่คือย่างเลาะนาพี่น้อง ย่างเลาะไร่เลาะนา มีกระท่อมน้อยอยู่นี่แหละครับโน่นหน้า <laughs> ท่อมเก่าโบราณครับ พอได้นั่งพัก เวลาเมียครับ ครับพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังให้ได้ชมได้หลายกว่านี้ครับมีแต่นา นาก็กำลัง แท่งต้นกล้าขึ้นมา <laughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ให้กำลังใจมาทักทาย ทุกคลิปทุก ที่ออกไปครับ ขอให้พี่น้องเพื่อนๆทุกคน มีแต่ความสุขครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เฮงๆปังๆ ไปทุกครอบครัวครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับ รอชมอีกคลิปหน้าต่อไปวันนี้ตะเสียน เฮ็ด คลิปออกมาให้พี่น้องได้ชม ทงไห้ทงหน้า ในวัดในว่า ไปเรื่อยๆครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ นำแน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ยุติเพียงแค่นี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ